สวัสดีครับ พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่นนะครับ อ่าวันนี้เข้าฤดูท่องเที่ยวกันแล้ว เราจะรู้สึกว่ามันจะมี ฤดูมีลมหนาวๆเข้ามานะครับ ในช่วงช่วงปลายปีของทุกๆปีนะครับ ปลายฝนต้นหนาวช่วงเนี้ย เขาก็จะไปเที่ยวกันนะครับ ไปเที่ยวไหนส่วนใหญ่ก็ขึ้นเหนือครับ ไปตามพงตามภูไปกางตรงกางเต็นท์กันนะครับ วันนี้ ก็น่าจะรู้แล้วผมมาพูดเรื่องอะไร ผมมาพูดเรื่องเต็นท์ครับ แต่ว่าเต็นท์ที่เรามานำเสนอเนี่ยมันจะเป็นเต็นท์โยน นะครับ หรือเต็นท์ออโต้แล้วแต่คนจะเรียกครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นวงๆแบบนี้ โยนไปปุ๊บมันก็จะกางตึงขึ้นมา คือสปริง ของตัวมันอ่ะก็จะทำหน้าที่ในการเด้ง ว่างั้นเดี๋ยวเด้งให้มันเป็นรูปทรงเต็นท์ขึ้นมาไอ้มนุษย์นี่มันก็ช่างคิดค้นนะนะ แต่ปัญหาของมันคืออะไรรู้ไหม ปัญหาของมันคือความใหญ่ของมันครับ คุณก็ต้องเลือกเอาอะถ้าคุณเอาเต็นท์เต็นท์โดมที่ เป็นเป็นเสาไม้ สองอันเนาะมามามา มากากบาทใส่กันแล้วก็โค้งมันขึ้น เวลาเก็บมันก็จะเหลือเล็กนิดเดียวนะครับ ก็เป็นเหมือนกระเป๋าเล็กๆใบหนึ่ง แต่ว่าจะกางช้าหน่อย ข้อดีข้อเสียมันมี ส่วนไอ้นี่กางไวครับ หนึ่งวินาทีเท่านั้นนะปุ๊บมันกระเด้งออกมาเลย แต่ข้อจำกัดของมันก็คือขนาดที่มันจะ ใหญ่มากไม่ได้นะครับ ถ้าใหญ่มากๆก็จะแนะนำเป็นเต็นท์โดม จะมีความแข็งแรงมากกว่า นะ ผมพูดไปเรื่อยนะครับ เพื่อนๆว่าถ้าถ้าฟังไปเรื่อยแล้วก็ทางเดียวกันนะครับ แต่ถ้าข้ามข้ามกระโดดกระโดด วันนี้ผมก็จะมีคลิปในการกางแล้วก็เก็บนะครับ บางคนไม่แน่ใจซื้อมาจะเก็บเป็นไหม ผมมีวิธีสอนวิธีเก็บแบบง่ายๆเลยครับ ง่ายแบบ ง่ายจริงเหรอ จริง ลองซื้อไปมา <laughs> โอเคไหมครับอ่ะสินค้าของเรามันจะเป็น ของบริษัทสนามเดินป่านะครับ เราก็ซื้อเขามาขายนะครับ หน้าเว็บไซต์เขาก็มีทางเข้าผมก็ทำไว้ให้แล้ว ราคาขายของเขาก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ แต่ช่วงนี้เขาก็มีโปรโมชั่นในการลดก็ลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราก็ต้องขายราคานี้ครับ ขายตามเขาครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้ราคานี้นะครับ ลูกค้าต้องแจ้งผมมาก่อนนะ เพราะที่หน้าร้านราคาจะไม่จะไม่ใช่ราคานี้นะครับ ราคานี้เป็นราคาออนไลน์นะครับ และราคานี้ถ้าใครอยากได้ติดต่อเข้ามาก่อนถ้ามาที่หน้าร้าน คุณต้องคุยกับผมเท่านั้นนะครับ เพราะว่านี่มันเป็นคลิปออนไลน์คือ ผมลดลดราคาได้ที่ออนไลน์ เพราะว่ามันไม่มีต้นทุนต้นทุนออนไลน์มันต่ำนะครับ แต่ถ้ามาที่หน้าร้านมันมีต้นทุนค่าเช่าร้าน ค่าโน่นค่านี่สารพัดเลย ถ้าเพื่อนๆอยากได้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อ YouTube เข้ามาหาผมได้เลยนะครับ หรือคุณจะไปรับที่หน้าร้านก็นัดกันได้เลยครับ เราจะขายคุณในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นนะครับ อย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด นะครับ ไม่ไม่ไม่สะดวกจะมา ผมมีค่าส่งครับ ค่าส่งพัสดุในประเทศครับ บวกหนึ่งร้อยบาทครับ ถ้าให้ส่ง อี เอ็ม เอส ผมบวกสองร้อยบาท นะครับ เพราะว่า มันใหญ่แล้วมันก็หนักครับ แล้วก็ไอ้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทบอกตรงไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่ฮะ แต่ราคาออนไลน์เขาทุบลงมาเราเราขายของเขาเราก็ต้องทุบตามเขาครับ พูดง่ายๆเลยนะครับอ่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ข้อดีบอกไปแล้วนะ ข้อดีข้อเสียของไอ้เต็นท์พวกนี้นะครับ เหมาะกับการที่คุณไปกางหรือไปอยู่พื้นที่ไม่นาน ประเดี๋ยวประดาว ไม่มีฝนตกหนัก ลมไม่กรรโชกแรงมาก หรือไปกางนอนในวัดสะดวกดี เอาขึ้นรถไปได้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าจะเน้นลมแรงฝนแรง อันนี้ไม่ไหวฮะ อันนี้ไม่ไหว มันถ้าฝนแรงมากๆ เดี๋ยว ฝนมันจะเข้ามาข้างในเอาครับ เพราะว่ามันก็เคลือบซีลกันน้ำไว้ก็อาจจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าความแข็งแรงต้องเทียบอย่างนี้ ด้วยราคาความแข็งแรงเมื่อเทียบกับเต็นท์ราคาถูก อันนี้จะดีกว่าครับ คุณภาพทนทานมากเลยของสนามเดินป่ายี่ห้อเขาเป็นการันตีอยู่แล้ว นะครับ ไว้ใจได้ อันนี้จะเป็นเต็นท์สำหรับนอนได้ สองถึงสาม คนเลยนะ คืองี้หลักในการดูเต็นท์นะครับ อันนี้เขาบอกเป็นเต็นท์พรางนอนสองคนนะครับ เป็นเต็นท์โยนกางเก็บง่าย มีสองประตูสองหน้าต่าง ระบายอากาศได้ดี คือมันมีประตูสองด้านทะลุกันได้เลยครับ โอเคไหม แล้วก็สองหน้าต่างด้านข้าง ทำให้ลมอะไรระบายได้ดี นอนสบายครับ สองคนเนี่ย เต็นท์สองคนเขาออกแบบมาคือ นอนสองคนหัวไหล่ชนกัน แล้วก็ด้านข้างจะชนขอบเต็นท์พอดี ผมแนะนำอย่างนี้ เต็นท์สองนอนหนึ่ง เพราะมันต้องหนึ่งคนบวกของถูกไหม ถ้าคุณไม่ได้กระเบียดกระเสียงเกินไป ผมชอบนอนกว้างๆนะครับ ไม่ชอบไปนอนเบียดกับใคร เต็นท์สองคนนอนหนึ่ง แต่ถ้าผมต้องการจะนอนสองคน ผมจะซื้อเต็นท์สามหรือสี่คนครับ เพราะอะไรอ่ะ ของผมเยอะฮะ <laughs> ของผมเยอะครับ ของเยอะมากเลยฮะ เวลาไปไหนขนไปชิบหายเลยฮะ ขนไม่เหมือนแบบย้ายฐานทัพอ่ะ คือต้องไปทำงานด้วยนะ ไปรับออเดอร์ด้วย ถ่ายรูปด้วย ของเต็มเลยฮะ เป็นพวกแบบ อะไรอะ accessory เยอะ เป็นคนบ้าของ <laughs> ของจะขนไปเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเต็นท์ใหญ่ไว้ก่อน โอเคไหม แต่แล้วแต่ แล้วแต่คุณนะ แล้วแต่งบประมาณ แล้วแต่อะไรเลย ผมเอาฟังก์ชันเป็นหลัก ผมต้องการแบบไหน ผมก็จะเนรมิตให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ บางทีถ้าไปเยอะๆ เพื่อนเยอะๆ เต็นท์หนึ่งหลังไม่พอฮะ เราจะตั้งมันเป็นลากูนเลยฮะ <laughs> เราจะมีชานหน้าบ้าน ไอโซนนี้เดินทางซ้ายนะเว้ย ไปครัว อันนี้ด้านขวาไปชน ชม ชมสวนชมเขา แล้วเราล้อมพื้นที่เราไว้เลย เราเหมือนเราไปตั้งแคมป์ทหารไว้ในอุทยานเลยครับ บ้านนี่จะแยกกันเป็นแบบเป็นลากูนเลย อ๋อ เดินออกมาทางนี้ เหมือนเราสร้าง สร้างแคมป์ทหารในนั้นเลยครับ ไอ้โซนบาร์บีคิวเลี้ยวขวานะเว้ย ไอ้ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่มันจะเป็น เอ่อ บริเวณจุดเก็บน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วโต๊ะ โต๊ะทานอาหารไปทางทิศใต้ เราจัดกันอย่างนั้นครับ แต่แล้วแต่ฮะความบ้าคนไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่ากลับมาที่เต็นท์สปริงก่อนแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะมี วิธีในการกางครับ แล้วก็วิธีในการเก็บนะแบบง่ายๆ ฟังผมไปด้วยนะ แล้วก็ตาดูแล้วจะรู้ว่ามันเก็บได้ไม่ยากนะครับ ถ้าสังเกตที่ข้างข้างถุงมันจะมีวิธีการเก็บนะครับ ให้ให้ให้ลูกค้าดูอยู่เพราะอะไร เพราะมันคงเป็นปัญหาของคนที่ซื้อไปครับ เขาซื้อไปมีเขาเก็บเขาเก็บไม่เป็นเขาเก็บไม่สะดวก มีหลายคลิปใน YouTube นะครับ ศึกษาดู ที่ผมก็ทำสนุกสนุกเผื่อ เพื่อนๆจะ สนใจซื้อไปเล่นสักอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะผมหาวิดีโอก่อน วิดีโออยู่ไหนอ่าเจอแล้ววิดีโอ เป็นคลิปง่ายๆครับ มันจะมีซิปอยู่ครับ ผมรูดซิปออกมาดึงออกมา จับไว้ด้วยมือนะครับ เพราะว่ามันจะมีเชือกอีกเส้นหนึ่งพันไว้กันมันเด้งออกมาครับ เชือกนี้สำคัญนะเวลาเก็บมันจะมันจะอยู่ระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้ หลังจากนั้นวางนิ่งๆครับ มันก็จะเด้งตัวออกมาอย่างนี้ครับ ง่ายๆครับ นี่ เป็นหลังอย่างเงี้ย หลังใหญ่ไหม หนึ่งพันมีทอนหนึ่งบาทนะครับ สองประตูสองหน้าต่างอย่างนี้ นอนได้สบายครับ เอาของทับข้างใน มันก็จะไม่บินไปไหนละ มันไม่มีสมอบกมานะครับ วิธีเก็บนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีเก็บ จับตรงตรงที่มือจับด้านด้านบนของเต็นท์นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ท่อน ผมจับไปสองแล้ว ท่อนที่สาม จับตรงกลางนั่นแหละ แล้วก็ท่อนที่สี่ครับ หันหน้าเราเข้าเข้าหลังเต็นท์นะฮะ นี่ แล้วก็เวลาพับจับตรงนั้นครับ หักลงมาครึ่งหนึ่งของมัน ความสูงมันเห็นไหม แล้วกดลงไป มันจะเป็นเหมือนเลขแปดทับกันครับ วิธีการง่ายมากครับ แต่ว่าเราจะต้องออกแรงต้านแรงสปริงนิดนึงนะฮะ คือผมทำให้ดูนี่คือผมเน้นทำทำงานคนเดียว ทำให้ดูเพราะว่ามันทำได้นะครับ แล้วก็เอาเชือกมารัดตรงนี้สำคัญมากครับ ก่อนที่เราจะปล่อยมือ เอาเชือกมามัดไว้ไม่ให้มันกระเด้งออกมาอีก นะ ทักษะฝีมือผมมันอาจจะไม่โปรเท่าไหร่นะครับ <laughs> ทำให้ดูว่ามันทำได้นะครับ ทำไปเรื่อยๆฮะ ทำไปช้าๆ เดี๋ยวพอคุณทำครั้งที่หนึ่ง สอง คุณก็จะถนัดมากขึ้น เราใช้อวัยวะหลายๆส่วนในการควบคุมมัน นะครับ อ่า มันก็อยู่แล้ว ทีนี้เราก็จัดเก็บให้มันเรียบร้อยครับ เก็บให้มันอยู่ในวง เพราะเราจะต้องเอามันไปเก็บไว้ในซองเหมือนเดิมครับ ทั้งกดทั้งบีบปรับทรงนิดนึง ทีนี้จุดสำคัญเลยครับ จุดสำคัญอย่าเพิ่งข้ามไปไหนนะ ซิปคุณจะไม่แตกนะครับ ถ้าคุณทำตามผม เราอย่าไปรั้งซิปนะครับ อย่าไปรั้งซิปมาก เราดึงขึ้นไปฮะ มันจะได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งของถุงนะครับ พยายามกดกดนะให้มันอยู่ทีนี้เรามาที่หัวซิปนะครับ เรากด อย่าให้ซิปมันตึงครับเรากดเต็นท์ฮะกดลงฮะกดลงอย่าให้อย่าให้ซิปไม่ใช่เรารูดซิปให้มันแบบ จากอ้ามาหุบเลยครับเราต้องกดอย่าให้มีแรงมากระตุกครับเราจะถนอมซิปได้ดีมากครับนำวิธีถนอมซิปแบบนี้ไปใช้กับ เป้อะไรก็ได้ครับ ถ้ามันถ้ามันบวมมากให้กดลงไปฮะอย่ารั้งซิป เนี่ยแล้วมันก็จะอยู่ได้งานเห็นไหมผมจะกดกดกดเข้าไปแล้วค่อยๆดึงนะครับ นี่ มันก็จะรูดง่ายๆครับเราอย่าออกแรงรูดเยอะ เพราะถ้าซิปมันขาดซิปมันแตกผมก็เสียตังค์อีกนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับเรียบร้อยง่ายไหม ประมาณนี้ครับนี่คือเต็นท์โยนนะครับสำหรับคนที่ไม่กล้าว่าเฮ้ยซื้อมาแล้วจะเก็บเป็นไหมลองดูผมครับผมทำคนเดียวฮะทำได้ง่ายๆเลยนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อผมมานะครับเพราะว่าผมมีช่องทางออนไลน์ นะครับทำให้สินค้าราคาถูกลงได้ยุคนี้มันยุคยุคออนไลน์นะครับร้านออฟไลน์ก็จะ ค่อยๆลดลดลดลงไปครับเราสู้กับต้นทุนมันไม่ไหวนะครับเราก็เลย มานำเสนอในรูปแบบรายการไร้สาระกับครูแว่นละกันแล้วก็ราคงราคาอะไรเป็นราคาต่ำที่สุดที่ผมจะสามารถขายได้แล้วนะครับเพราะมันก็จะถูกควบคุมโดยบริษัทต้นทางนะครับเราจะไปขายตัดกันมันไม่ได้ครับก็ต้องทำตามกฎระเบียบที่เขาวางไว้ โอเค ปลายปีนี้ก็เที่ยวให้สนุกลมหนาวก็มาแล้วนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ ล้างมือบ่อยๆฮะระวังโควิดกลับมารอบที่สองนะครับดูแลตัวเองเยอะๆนะครับ แต่ผมก็สงสัย ว่ามันกลับมาเนี่ย มันกลับมายังไงวะหรือประเทศประเทศต้นทางมันเขาก็ระบาดกันเป็นปกติวะวะเขาก็ใช้ชีวิตปกติคือคนไหนติดมันอยู่ๆก็บินมาประเทศเรามันนานแล้วนะมันไม่ได้เขาเขาเป็นมาตั้งตั้งแต่เดือนมีนาแล้วแล้วเพิ่งกลับมาคงไม่ใช่อ่ะแต่ทุกคนก็คงใช้ชีวิตปกติผมก็มาตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะกลับมาก็ติด ติดมามึงคงติดมาไม่กี่วันนี้แล้วมั้งติดมาไม่กี่วันแล้วประเทศมึงไม่โกลาหลเลยเหรอไปติดมาแล้วก็บินมาประเทศเราอะ ใช่ไหม สังเกตไหมผมก็งงๆเหมือนกันนะเอ๊ะ เขาบินกลับมาที่เราแล้วประเทศเขาไม่ไม่โกลาหลเลยตอนก็ไม่เห็นโกลาหลนี่ก็มีคนบินมาทุกวันก็มีคนติดมาทุกวันเหมือนเหมือนเหมือนเป็นหวัดอะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะแต่ก็แล้วแต่นะนานาจิตตัง มันเหมือนมันติดประเทศเขาแบบติดมาง่ายๆเลยอะแล้วก็มีติดมาทุกวัน แต่ประเทศเขาก็ดำเนินปกติผมก็ดูหน้าข่าวดู ซี เอ็น เอ็น ดูอัลจาซีราดู เอ็น เอช เค ดูข่าวต่างประเทศมันก็ดูเหมือนจะปกติหรือไม่รู้ผมอาจจะไม่ปกติก็ได้มั้ง ก็ลองแค่ตั้งข้อสังเกตว่าหรือมันจะไม่อันตรายขนาดนั้นวะ ก็ไม่เห็นมันจะมีการอะไร ขนาดนั้นเลยอะ เวลาผ่านก็เนิ่นนานมาแล้วคนก็เดินทางข้ามจังหวัดข้ามประเทศกันแล้วก็ยังมีติดอยู่แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้เลวร้ายมากนี่หว่า คนเป็นเบาหวานตายมากกว่าเลย นั่นน่ะสิ ไม่รู้เหมือนกัน ไปกางเต็นท์นอนดีกว่าแค่นี้ครับผม